สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการทำพินัยกรรมนะครับ การทำพินัยกรรมเนี่ย มีกี่รูปแบบ แล้วมีเทคนิควิธีการทำอย่างไรนะครับ พินัยกรรมนั้นจึงจะสมบูรณ์และ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งสาระความรู้ตรงนี้นะครับ สำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเขาได้เผยแพร่นะครับ เลยนำเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ เราลองศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ว่ามีการทำพินัยกรรมเนี่ยแบบไหนบ้าง นะครับ แล้วก็มีวิธีการอย่างไรนะครับ สำหรับพินัยกรรมเนี่ยนะครับ จะสมบูรณ์และก็มีผลตามกฎหมายได้เนี่ย หากผู้ทำผู้ทำพินัยกรรมได้ทำพินัยกรรมถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดนะครับ แต่ถ้าเราทำนอกแบบที่กฎหมายกำหนดก็ไม่เป็นพินัยกรรม และก็ทำให้พินัยกรรมนั้นเนี่ย อาจจะตกเป็นโมฆะนะครับ โดยแบบของพินัยกรรมเนี่ยก็มีอยู่หกแบบด้วยกันนะครับ เราลองมาดูกันก่อนว่ามีแบบใดบ้างนะครับ หนึ่งเนี่ยก็คือพินัยกรรมแบบธรรมดา สอง พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ สาม พินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง สี่ พินัยกรรมแบบเอกสารลับ ห้า พินัยกรรมแบบวาจา และ หก พินัยกรรมแบบทำตามกฎหมายต่างประเทศ ก็จะมีอยู่หกรูปแบบนะครับ ทีนี้เราลอง มาดูทีละรูปแบบว่าเขามีวิธีการอย่างไรในการทำนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องมีเอกสารในการประกอบในการทำพินัยกรรมนะครับ ก็ได้แก่หนึ่งเนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ทำพินัยกรรม สอง ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สาม เอกสารสิทธิ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน สี่ กรณีผู้ทำพินัยกรรมอายุหกสิบปีหรือป่วย นะครับ ถ้าจะทำพินัยกรรมเนี่ยก็ควรจะมีใบรับรองแพทย์ว่ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะครับและห้าก็คือพยานบุคคลสองคน นะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะมีนะครับ ทีนี้ แบบแรกก็คือพินัยกรรมแบบธรรมดา พินัยกรรมแบบธรรมดาเนี่ย ก็จะต้องทำเป็นหนังสือ นะครับ หรือข้อความเนี่ยก็อาจจะใช้การพิมพ์ก็ได้นะครับ การทำพินัยกรรมแบบธรรมดาเนี่ยเป็นทำเป็นหนังสือนะครับ อาจใช้การพิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วลงวันเดือนปีที่ทำ พร้อมทั้งลงลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมเนี่ย ไว้ต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนพร้อมกัน และพยานสองคนเนี่ยก็ลงลายมือชื่อรับรอง นะครับ นี่คือพินัยกรรมแบบที่หนึ่งคือพินัยกรรมแบบธรรมดานะครับ ต่อมาประเภทที่สองก็คือพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ การเขียนเองทั้งฉบับเนี่ยก็คือผู้ที่จะทำพินัยกรรมเนี่ยเขียนขึ้นด้วยลายมือของตนเองทั้งฉบับเลยนะครับแล้วมีข้อความลงวันเดือนปีที่ทำนะครับพร้อมกับลงลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมโดยไม่ต้องมีพยานนะครับเพราะฉะนั้นการทำพินัยกรรมที่ ผู้ทำเนี่ยเขียนเองทั้งฉบับไม่จำเป็นต้องมีพยาน นะครับในการลงลายมือชื่อรับรองนะครับ ต่อมาประเภทที่สามเนี่ยก็คือพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ก็คือผู้ทำพินัยกรรมจะต้องไปที่สำนักงานเขตถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานคร หรือว่าไปที่ว่าการอำเภอถ้าคุณผู้ชมอยู่ในต่างจังหวัด แล้วก็แจ้งข้อความที่ต้องการใส่ในพิธีพินัยกรรมของตนแก่เจ้าหน้าที่และพยานอย่างน้อยเนี่ยสองคนพร้อมกัน ซึ่งอาจจะทำนอกที่ว่าการอำเภอก็ได้นะครับถ้ามีการร้องขอ หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็จดข้อความตามที่ได้รับแจ้งและอ่านข้อความให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานสองคนเนี่ยฟัง หากถูกต้องผู้ทำพินัยกรรมและพยานสองคนก็ลงลายมือชื่อเอาไว้ ข้อความที่จดนั้นเนี่ยจะต้องมีลายมือชื่อเจ้าหน้าที่ที่จดด้วยนะครับพร้อมกับลงวันเดือนปีที่จด และจดข้อความว่าพินัยกรรมเนี่ยได้ถูกทำขึ้นถูกต้องและประทับตาตำแหน่งเอาไว้ด้วย นี่คือการทำพินัยกรรมในแบบที่สามก็คือพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ต่อมาแบบที่สี่ ก็คือพินัยกรรมแบบเอกสารลับ พินัยกรรมแบบเอกสารลับเนี่ยผู้ทำพินัยกรรมทำพินัยกรรมอาจจะ ผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยอาจจะทำในลักษณะของการเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ แล้วลงลายมือชื่อของตัวเองในเอกสารนั้น แล้วผนึกพินัยกรรมพร้อมทั้งลงลายมือชื่อคาบลอยผนึก นะครับผนึกในซองแล้วลงลายมือชื่อคาบลอยผนึกเอาไว้ แล้วนำพินัยกรรมที่ผนึกเนี่ยไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ณสำนักงานเขตถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานคร หรือที่ว่าการอำเภอถ้าอยู่ในต่างจังหวัด พร้อมกับพยานอย่างน้อยเนี่ยสองคน และก็แจ้งต่อบุคคลเหล่านี้ว่าพินัยกรรมนี้เนี่ยเป็นของตนเอง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะต้องจดถ้อยคำของผู้ทำพินัยกรรม และลงวันเดือนปีที่ทำพินัยกรรมไว้บนซอง และประทับตราตำแหน่งจากนั้นเจ้าหน้าที่และพยานก็จะลงลายมือชื่อบนซอง ไม่ต้องเปิดซองนะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ย จดถ้อยคำของผู้ทำพินัยกรรมวันเดือนปีเนี่ยตำแหน่งลงชื่อตำแหน่งเจ้าหน้าที่พยานบนซองเลยนะครับ นี่คือการทำพินัยกรรมแบบที่สี่ก็คือ อ่าก็คือพินัยกรรมแบบเอกสารลับ ต่อมาประเภทที่ห้าก็คือพินัยกรรมแบบวาจา การทำพินัยกรรมแบบวาจาเนี่ยผู้ต้องการจะทำพินัยกรรม อยู่ในสถานที่ที่ไม่สามารถจะทำพินัยกรรมตามแบบอื่นที่กฎหมายกำหนดได้ ยกตัวอย่างเช่นอยู่ในที่อันตรายเป็นต้น ผู้ทำพินัยกรรม แจ้งข้อความที่ต้องการในการในพินัยกรรมเนี่ยต่อหน้าพยานที่อยู่ตรงหน้าอย่างน้อยสองคน นะครับแล้วพยานทั้งหมดจะต้องไปที่สำนักงานเขตถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือที่ว่าการอำเภอถ้าอยู่ในต่างจังหวัดโดยไม่ชักช้า และแจ้งข้อความที่ผู้ทำพินัยกรรมสั่งไว้ด้วยวาจา พร้อมทั้งแจ้งวันเดือนปีและสถานที่ทำพินัยกรรมรวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องจดข้อความที่ได้รับแจ้งพร้อมทั้งให้พยานที่มาแจ้ง ลงลายมือชื่อ ถ้ากรณีไม่อาจลงลายมือชื่อก็ให้พิมพ์ลายนิ้วมือและให้พยานที่ หามาใหม่อย่างน้อยสองคน ลงลายมือชื่อรับรองนะครับ เพราะฉะนั้น พยานที่ลงลายมือชื่อไม่ได้ให้พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับแล้วหาพยานมาใหม่อย่างน้อยสองคนลงลายมือชื่อรับรองด้วยนะครับ นี่เป็นประเภทที่ห้าก็คือพินัยกรรมแบบวาจานั่นเอง ต่อมาพินัยกรรมแบบทำตามกฎหมายต่างประเทศ ประเภทที่หก กรณีก็คือกรณีที่คนไทยเนี่ยอยู่ในต่างประเทศต้องการจะทำพินัยกรรม ซึ่งสามารถจะเลือกได้ว่าจะทำตามแบบกฎหมายของประเทศที่ตนอยู่ ที่อยู่ประเทศไหนก็ทำตามแบบที่ประเทศนั้นก็ได้นะครับหรือจะทำตามแบบกฎหมายไทยก็ได้ หากทำตามแบบกฎหมายไทยเนี่ย กรณีพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง พินัยกรรมแบบเอกสารลับพินัยกรรมแบบวาจาซึ่งสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก็ให้อำนาจดังกล่าวเนี่ย เป็นของบุคคลดังต่อไปนี้แทนนะครับกรณีอยู่ต่างประเทศแต่จะทำแบบกฎหมายไทยเนี่ย นะครับ ก็ ทำที่พนักงานทูตหรือกงสุลฝ่ายไทย หรือพนักงานที่มีอำนาจตามกฎหมายของประเทศที่ทำพินัยกรรมเนี่ยเป็นผู้รับบันทึกข้อความแจ้งไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะครับ นี่คือลักษณะของการทำพินัยกรรมในแบบที่หกก็คือ พินัยกรรมแบบทำตามกฎหมายต่างประเทศ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ หก รูปแบบการทำพินัยกรรมนะครับ ซึ่งการทำพินัยกรรม ถ้าเราทำตามรูปแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะถือว่าสามารถใช้ได้ตามกฎหมายนะครับ นี่คือเทคนิคการทำพินัยกรรมอย่างไรให้สมบูรณ์ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ